สวัสดีค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ทางสวนกำลังจะเตรียมนะคะ ต้นพันธุ์ไผ่ด่างมาเลเซียค่ะ พาพี่ๆมาชมความสวยงามของไผ่ด่างมาเลเซียนะคะ ดูลำต้นและใบของเขาค่ะ ใบลายสวยมากค่ะ ไผ่ชุดนี้ได้จากกิ่งตอนนะคะ กิ่งตอนได้จากการตอนกิ่งชำลงถุงนะคะ หน่อใหม่แทงขึ้นมาแล้วค่ะ หน่อสวยมากค่ะ หน่อใหม่ก็เริ่มมีลายแล้วนะคะ ลายของเขาเริ่มชัดเจน ลายของใบค่ะ เอกลักษณ์ของเขา นี่ลายสวยมากค่ะ ไผ่ชุดนี้เตรียมจัดส่งถนนพระรามสาม แขวงบางโคล่ เขตบางคอแหลมค่ะ กรุงเทพมหานคร ไผ่ชุดนี้สมบูรณ์ค่ะ รากแน่นทะลุถุงออกมาข้างนอกเลยนะคะ พี่วินเพื่อนท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ พี่เพื่อนๆสามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ